พอแรงถึงห้าว่าผมแรง บอกร้านผมแพงร้านอื่นถูกกว่า แล้วก็ต่อราคาแต่ก็อยากมาทำกับผมมาแหละ ถึงผมก็ไม่เข้าใจว่าที่ต่อราคาผมทำไม ทำไมไม่ไปทำร้านที่เขาทำถูกกว่า มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะครับ คันคันหนึ่งปลมปลำสี่ห้าชั่วโมง ว่างที่ได้สักคันไม่ใช่ทำแป๊บแป๊บเดียวถึงส่งถึงกิดต่างเดีย ถ้าร้านผมแบ่งจริงลูกค้าต่างจังหวัดคงไม่วิ่งมาทำถึงที่ร้านผมหรอก ใช่มันมาเป็นพันวิ่งทางไกลยิงว่างนี้ลาวน้ำมันก็แพง แต่อดจ้าอย่างครับมาทำถึงที่ร้าน เดินลองคิดแล้วกันนะครับ ฝากถึงมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ คันคิดแล้วว่าดีคันคิดแล้วว่าชอบเห็นงานเขาแล้วว่าตกใจ อย่าต่อราคาเขาเลยครับ